สวัสดีครับ ผมจันเล็กคลินิกเกษตรโปรพลัส ตอนนี้ผมอยู่ในสวนทุเรียนของพี่สาครพี่สาครสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่สาครแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่นี่ที่ไหนครับ
ครับ ชื่อสาครเหล่าวัฒนบำรุงนะครับ ทำสวนอยู่ ตรงนี้ก็เรียกว่าแสลงอิฐนะครับ ตำบลปานีจังหวัดตราดนะครับ
อ่า ตรงนี้อยู่ในเขตปานีต
อ่า ปานีเขาสมิงนะครับ
อ่า อันนี้พี่สาครได้มีโอกาสเอาระบบโปรพลัสมาใช้ในแปลงทุเรียน ทั้งหมดพี่สาครใช้ไปกี่แปลงครับ
ก็ตอนนี้ทำอยู่แปลงนี้เป็นแปลง
ที่ทดลองใช่ไหม
ทดลองอ่ะเต็มระบบครับ
วันนี้ ทดลองเต็มระบบ
ครับ
อ่า หลังจากที่ทดลองไปเนี่ย สังเกตว่าดอกออกมาเป็นยังไงครับ
อ่า พอดอกเริ่มพัฒนานะ รู้สึกว่าฉีดกระตุ้นเข้าไปเนี่ย มันจะมาเร็ว และรู้สึกว่าเสมอ
ออกทุกกิ่งเลยใช่ไหมฮะ
อ่าเสมอทั้งทั้งต้นเลยครับ ทั้งต้นเลยครับ
นี่เท่ากับมีสองรุ่น
อ่า ในต้นนี้มีสองรุ่นนะ อ่า
อ่า แล้วดอกสมบูรณ์ไหมครับ
อ่า รู้สึกว่าดอกสมบูรณ์อ้วนอ่ะออกออกเต็มครับนะ
ออก
ออกเป็นช่อใหญ่ครับ
ไล่มาจนถึงโคนหมดเลยถูกไหมฮะ
อ่า ทุกกิ่งเลยครับ
อ่า แล้วตอนนี้ผมรู้สึกมีทำรากให้ด้วย
อ่า
นะฮะ มีทำราก รากฝอยก็ขึ้นมา อ่า แล้วใบใบสวยไหมครับ
อืมใบ
จากขนาดทำดอก
ใบแน่นใบเต็มครับ ใบหนา เขียวเข้มอ่ะ
อ่า
อ่า
ก็อย่างนี้ระบบโปรพลัสยืนยันว่าใช้ได้
ครับผ่านครับ
ผ่านครับ อ่า โอเค <laughs> ขอบคุณนะครับ
ครับ